อ้าวเดี๋ยวเชิญสสหมิวสิริรพัฒน์หน่อยเร็วเย่
พี่ขอโทษค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวพิษณุโลกจ๋าขอเสียงหน่อยจ้า
ขอบคุณนะ
ขอเสียงคนรักพรรคประชาชนหน่อยจ้า
อันนี้ไลฟ์
สวัสดีนะคะ วันนี้ดีใจมากเลยนะคะ มาช่วยหาเสียงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ไปทุกที่ทุกคนเวลาจะยื่นใบปลิวทุกคนบอกไม่เอาเราตอนแรกเราก็ใจแป้วเลย บอกว่าไม่ต้องเลือกเอาไปแจกคนอื่นบ้านนี้เลือกอยู่แล้ว ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่คนรักโฟกมากขนาดนี้นะคะ ก็หมิวนะคะในฐานะสสที่ทำงานอยู่ในสภามาแล้วก็ยังเป็นสสหน้าใหม่อยู่นะคะ ก็บางทีอาจจะขาดประสบการณ์อยู่บ้างแต่เชื่อได้เลยค่ะว่าแบบโฟ
คนก็ล่อยหลอ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ต่อแถวได้เลยนะคะแต่ว่า
กผู้ที่ทำงานเป็นผู้ช่วยสสหมออ๋องมาแล้ว
รีบๆไปต่อแถวตรงนี้ค่ะ
5 ปี นะคะ
ขอบคุณนะคะโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณ
5ปีที่ผ่านมาโฟกสั่งสมประสบการณ์ การทำงานการประสานงานทุกอย่างกลไกสภาว่าจะแก้ปัญหาได้ยังไงโฟกทำได้ค่ะโฟกทำได้เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยมั่นใจได้เลยนะคะว่า
ขอบคุณค่ะโบชัวค่ะได้แล้วนะคะ
มั่นใจได้เลยว่าเข้าสภาไปทำงานได้ทันทีแน่นอนอย่างที่พี่ทิมบอก วันนี้นะคะขอขอบคุณทุกท่านมากๆที่มาต้อนรับพวกเราที่มาให้กำลังใจพวกเราแต่กำลังใจสูงสุดที่พวกเราอยากได้คือวันที่
ก็ เป็นคุณพิธาก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย พูดถึงเนาะยังไม่ได้พักเลยเนาะ ตั้งแต่ราชบุรี ยิงมาพิษโลก
15 ค่ะ วันที่ 15 นะคะ ใครเคยเสียใจที่ก้าวไกลถูกยุบ
สุดยอดอะ ฝน เริ่มลงเม็ดแล้วค่ะ
ใครเคยเสียดายที่หมออ๋องต้องหลุดออกจากรองประธานสภาคนที่หนึ่ง
ฝนเริ่ม ตอนนี้ก็4 โมงตรงแล้วเนาะ
เก็บไว้ก่อนค่ะเก็บความเสียใจเก็บความเสียดายเอานั้นเอาไว้
15นาทีค่ะอีก 15 นาทีพี่ติมจะ
แล้วเอาไปลง
ถ่าย
ออกทางด้านนี้
ที่คูหา
บ่ายสอง 14:15 นาที
ควรจะเข้าไปจรดปากกาเบอร์อะไร นะคะ
ได้
เบอร์อะไรนะจ๊ะ ถูกต้องเลยเก่งมากเลยนะคะ เบอร์หนึ่งเท่านั้นที่จะเป็นทางเดียวนะคะ
ออกทางด้านนี้นะจ๊ะออกทางด้านนี้
ขอโอกาส ให้เพื่อนเราคนนี้ได้เข้าไปเป็นอีกหนึ่งสสของพรรคประชาชน
ออกทางด้านนี้นะ
ขณะ
ได้
คะ
นี้ 16:01 นาทีแล้วนะคะเหลือเวลาอีก 14 นาทีค่ะ
เข้าไปเป็นอีกหนึ่งเสียง ที่พรรคประชาชนจะทำงานขับเคลื่อนกฎหมายต่างๆเพื่อมาแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
พี่เกด
วันนี้หลายคนตอนเดินแจก
เปล่าจะแอบไปยืนถ่ายอันนี้ด้วย
ข้างพี่หนิงข้างหลังพี่หนิง
โบชัว
ได้แต่มุมข้าง
มาบ่นเรื่องขยะบอกว่า
ได้ไหมได้ไหม
อยากให้พรรคประชาชนช่วยด้วยนะคะ
ยกสูงหน่อย
ตอนนี้โฟกดำเนินการเรื่องนี้แล้วผ่านคณะกรรมาธิการนะคะ
โทษค่ะ
โฟกไม่ได้ทิ้งปัญหานะคะรับปัญหาไปและทำงานนี่ขนาดยังไม่ได้เข้าสภา คิดดูว่าถ้าเข้าสภาแล้วงานจะวิ่งขนาดไหนฟิวฟิวฟิวเลย
อีกประมาณ13 นาทีนะคะทุกคน
นะคะ งานแบบฟิวเลยนะคะ
พี่ติ๋มบอกว่า
โฟกไม่เคยทิ้งปัญหานะคะรับปัญหาแล้วนำไปแก้ผ่านสภาถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เป็นผู้แทนราษฎรก็ตามแต่ว่าครั้งนี้ค่ะขอโอกาสค่ะ
16:15 นาทีนะคะ
เขามีคุณสมบัติขนาดนี้แล้ว เขามีความพร้อมขนาดนี้แล้ว เหลืออยู่อย่างเดียวค่ะ เหลือแค่เจ้านายของเขาค่ะ ว่าจะรับเขาเข้าทำงานหรือเปล่า เจ้านายของโป๊กคือใคร ไม่ใช่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่ใช่หมออ๋อง ไม่ใช่พี่เท้งค่ะ แต่เจ้านายของโป๊กคือประชาชนทุกคนที่อยู่ที่พิษณุโลกเขต1ค่ะ ถ้า เจ้านายอนุญาต วิธีการไม่ยากเลยค่ะ จูงเพื่อนจูงพ่อจูงแม่ จูงแฟนจูงลูกจูงหลาน จูงทุกคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้ ไปกาเบอร์1เป็นใบอนุญาตให้โป๊กได้เข้าไปเป็นผู้แทนราษฎรของพรรคประชาชนนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆ ตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มโปรยปลายแล้วนะคะ
เขามา
เวลาก็เริ่มมีจำกัด
15มา 11
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไว้เลยแล้วกันว่าประมาณ 3-4 คนที่ต่อแถวอยู่นะคะ เปิดกล้องรอไว้เลยจ้ะ เปิดกล้องรอไว้เลยนะคะ แนะนำว่าอย่าใช้แอป อย่าใช้แอป เวลาใช้แอปมันถ่ายได้แค่รูปเดียว เราใช้กล้องธรรมดาไปก่อนแล้วเดี๋ยวฝากไปเหมยตูให้เพื่อนเหมยตูเอาเนาะเดี๋ยวค่อยไปแต่งรูปทีหลังได้เหมยตูซื้อพรีเมียมแป๊บเดียวหรือหารกับเพื่อนเอาก็ได้นะปรับได้หมดเลยทีนี้พอใช้แอปเวลา
รู้จริงรู้จริง
โอเคถ่ายเสร็จแล้วหันทางขวาออกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเหมยตูเอาเหมยตูง่ายกว่าเยอะนะคะ แล้วเวลาถ่ายจะถ่ายเผื่อไว้ได้เลย เวลาใช้กล้องธรรมดามันถ่ายได้ไว
พี่เจมขำเหมยตูด้วย
เดี๋ยวไปใช้แอปแบบ3คาเมล่า360เนาะมันถ่ายกว่าจะถ่ายได้ช้าเดี๋ยวขึ้นโฆษณาอีกยาก
โบราณโบราณโบราณ
เปิดไปเลยกล้องธรรมดานี่แหละ กดไปหลายๆช็อตนะพี่ใช่ไหม แล้วอย่าลืมตรงหน้าพี่ทิมด้วยนะคะช่วงนี้พี่ทิมเจ็ตแลกหน่อยตาแกจะลอยๆช่วยเพิ่มความใสของตาให้แกหน่อย เหมยตูทำได้พี่เหมยตูทำได้ทุกอย่างนะคะโหลดแอปเหมยตูมาไม่ต้องพรีเมียมก็ได้นะคะ
ได้ค่าโฆษณาไหมเนี่ย
อันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญเขาแต่งบ่อยนะคะ
ผู้เชี่ยวชาญ
เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วหันขวาออกได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะตอนนี้ก็เริ่มฝนโปรยปลายแล้วทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
เหมยตูเข้ามาเหมยตูเข้ามา
ดูแลสุขภาพด้วยทุกคนเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ทั้งไข้หวัดใหญ่ทั้งฝีดาษลิงอะไรเอ่ยนะคะ ทางเราเนี่ยจริงๆหนูหมิวนี่ก็พยายามอยู่นะขับเคลื่อนเรื่องของ
เหลือเวลาอีกประมาณ
สิทธิการฉีดวัคซีนน้อยเพิ่มมากขึ้นนะไข้หวัดใหญ่มันกำลังระบาดนะคะ
ไม่ถึง10 นาทีนะคะพี่ติ๋มก็จะหมดเวลา ไปขึ้นเครื่องแล้วนะคะทุกคน
เราก็จะทำงานกันต่อไปอย่างนี้แหละค่ะ ไม่ว่าใครจะมาขัดแข้งขัดขาจะกดหัวเราขนาดไหนอุ้ยมันน่าด้าทำงานนี่พวกเนี้ยสสพรรคเนี้ยมันไม่สนใจอะไรทั้งนั้นหรอกค่ะ มันทำงานไปของมันไปเรื่อยอะค่ะ ใครจะทำอะไรช่างกันใครจะกัดกันก็ช่างเขานะคะอีพรรคนี้มันตั้งใจทำงานของมันอย่างเดียวทำไปเรื่อยๆนะคะ ขอให้มั่นใจเลยค่ะ พวกเรานี่ไม่มีดราม่ากันเองแน่นอนนะคะ เรา ไม่มีดราม่ากันเองแน่นอน เราเป็นชาวบ้านสองที่ไปนั่งดูเขาตีกัน นะคะ วันนี้นะเตรียมกล้องเลยได้เลยนะคะเตรียมกล้องกันไว้ได้เลยนะคะ
โอ้รู้งานเลขหนึ่งเลยนะ
เสร็จแล้วออกขวาเลยลูกเสร็จแล้วออกขวาเลยนะคะขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจโฟกนะคะในวันนี้15 กันยาอย่าลืมนะคะกาเบอร์1 15 กันยาอย่าลืมไปกาเบอร์1กันนะคะส่งโฟกเข้าสภาไปเป็นสสอีกหนึ่งคนของพรรคประชาชน
ก็ขอแจ้งเวลานิดนึงครับ
ตอนนี้นะคะขออนุญาตแจ้งเวลาอีก 5 นาทีอาจจะต้องให้ทีมงานไปตัดแถวและไปกันแถวข้างหลังไว้ได้แล้วนะคะทีมงานอาจจะขอกันแถวข้างหลังไว้นะคะไม่ได้ต่อแล้วนะคะก็เดี๋ยวสิ้นแถวนี้สิ้นหมดคิวนี้ก็
อีก5 นาทีค่ะ 5 นาที
น่าจะพอดีนะคะน่าจะพอดีนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะขอเป็นหัวคะแนนธรรมชาติให้พวกเราได้ไม่ได้
ได้
เป็นหัวคะแนนธรรมชาติให้พวกเราได้ไม่ได้
ได
ข้อบพระคุณมากๆเลยนะคะเพราะว่าพวกเราเนี่ยไม่มีอะไรเลยอะดูโบชัว ของบางคนเนาะ บางคนเขาต้องเปิดด้วยความประณีตเพราะกลัวมีอะไรหล่นออกมาแต่โบชัวอีก้าวไกลโบกสะบัดได้เลยค่ะไม่มีแบงค์อยู่ในนี้แน่นอนนะคะไม่มีแบงค์อยู่ในนี้แน่นอน
ขอบคุณมากนะคะในไลฟ์สดขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะ
นี่ขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์ไปเลยแล้วกันนะคะช่อง้ทางการ
ฝนเริ่มตกแล ว
ตอนนี้เหลือไม่ถึง 5 นาทีแล้วนะคะทุกคน
ติดต่อโซเชียลมีเดียทั้งหลายแหล่นะคะ
เร่งมือนะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวพี่ทิมจะตกเครื่องนะคะ
อยู่ในโบชัวของทุกท่านแล้วเวลาโป๊กโพสโป๊ก มีคอนเทนต์อะไรก็นี่ฝากกดไลค์กดแชร์เวลาอะไรนะเวลาไลฟ์ TikTok เขาเรียกว่าอะไรนะขอจอขอใจให้ด้วยนะคะ
ก็ ตอนนี้นะคะ เหลืออีกแค่ไม่ถึง ประมาณสักเหลืออีกแบบเป๊ะๆเลยนะ8
ช่องขอจอขอใจ
นาทีนะคะ8 นาทีนะคะก็
นี่มีทั้งทวิตเตอร์มี
ตอนนี้นะคะ
TikTok มี Facebook มีอินสตาแกรมเรียบร้อยแล้วนะคะฝากติดตามด้วยนะคะโบชัวนี้
ก็ยังมี พ่อแม่พี่น้องนะคะรอต่อคิวนะคะขอบคุณค่ะ รอต่อคิวนะคะ
สะบัดได้เลยนะคะไม่มีแบงค์อยู่ในนี้แน่นอนนะคะไม่มีอะไรอยู่ในนี้แน่นอน
จะถ่ายรูปกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนาะ ก็แต่ดีนะเนี่ยนี่คิวหายไปเยอะแล้วนะตอนแรกนี่เยอะมากนะคะ
เอาแต่แบงค์สุพนัทมีนะคะแบงค์สุพนัทอยู่มีนะคะแต่ว่าแบงค์อะไรอยู่ในนี้ไม่มีพวกเราไม่เคยซื้อเสียงค่ะเพราะพวกเรา
อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะจริงๆแล้วนะคะ มีสสอีกหลายท่านนะคะที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะแต่หลายท่านอาจจะไม่ทราบเนาะเพราะว่าบางทีสสเขตก็
ตามตรงนะคะว่า มาเลยนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ
ทางพ่อแม่พี่น้องเนี่ยบางทีก็อาจจะยังไม่คุ้นชินมากนะคะ
ต้อง ขออภัยคุณพ่อคุณแม่พ่อค้าแม่ค้าข้างในด้วยเนาะเวลามีจำกัดค่ะจริงๆอยากให้พิธาไปเดินเยี่ยมทุกร้านเลยแต่ว่าเดี๋ยวจะต้องรีบไปขึ้นเครื่องนะคะ
อย่างเช่นนะคะ ทางด้านหน้าแอนเนี่ยที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยนะคะ ก็คือสสปนะคะ สสปนะคะ ก็สระบุรีเขต 1 นะคะ
ต่อแถวตรงนี้ยังถ่ายรูปไม่หมดเลยขออภัยพ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะคะ
สระบุรีเขต 1แล้วก็ด้านข้างนะคะที่ใส่เสื้อคลุมสีขาวนะคะ สสสกลนะคะ
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ทิมกลับมาอีกแน่นอนนะคะกลับมาอีกแน่นอนปราศัยใหญ่ก็จะมีอีกแน่นอนนะคะ
สามารถลอง search ชื่อได้เลยนะคะสสสกลนะคะ ก็ จะเป็นในส่วนของตรงนครราชสีมานะคะ สสเขตเนาะแล้วก็ที่กำลังพูดอยู่นะคะสสหมิวศิริลพัฒน์นะคะ
ไปเชิญชวนทุกท่านค่ะใครที่อยู่นอกเขตอยู่ตอนนี้
สสกรุงเทพนะคะ
อย่างที่พี่ทิมบอก
เดี๋ยวลองเดินหาอีกหน่อยซิเดี๋ยวลองเดินหาอีกหน่อยซิอันนี้ก็ทีมงานนะคะทีมงานเนาะ
12 กลับมากินข้าวกัน
สวัสดีครับ อันนี้เพจพี่โฟกใช่ไหม
พี่โฟกค่ะของพี่โฟ
ว้าว
ก
ครับก็พี่โฟกกำลังแถวยาวเลยนะ คนขอถ่ายรูปพี่โฟกเยอะมาก
โอ้ยแถวรถไปเยอะแล้วเนาะ
รถไปเยอะครับตอนแรกแถวยาวไปนู่นนะ
โอ้ยตอนแรกสุดอยู่นู่นเลยนะคะ
ถึงเสาโกเห็นเสาโกไหมครับ ยาวถึงนู่นเลย
เออ ค่ะโอ
ก็
แถวยาวถึงทางรถไฟนู่นน่ะ
เค
เวอร์อันนี้เวอร์ไปนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่โม้จริงเลย
อันนี้ก็พี่ทีมงาน
ถ้าปล่อยเรื่อยๆก็ยาวถึงนะถ้านับ
นี่ครับ ขอแนะนำหน่อย อันนี้พี่มดเอ็กนะ
ใช่ใช่
สวัสดีครับ
ชื่อมดเอ็กครับ ชื่อมดเอ็ก
วันเอกซุปเปอร์วัน
พี่มดเอก
วันนี้เป็นอะไรเป็นช่างภาพ
นี่เป็นช่างภาพ
แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วไปแห่ต่อ
บางวันก็เป
เดี๋ยวไปแห่เป็นขับรถแห่ต่อ เมื่อกี้ก็มายืนเป็นโฆษก
็นได้ทุกอย่าง
ครับ
<laughs> เป็นได้ทุกอย่าง
ออีวัน
คือไม่มีเงินจ้างใครอ่ะพูดง่ายๆแหละ
นะคะ
ทีมงานน้อยครับ
ทุนพักเราน้อยนะพี่เนาะ ก็อันนี้ก็พี่ปอนนะคะทีมงานเหมือนกันพี่เก่งนะคะก็
ทีมงานนอนน้อย
อันนี้ก็ขออนุญาตให้เดินดูบรรยากาศนะคะ
อย่าให้เขาไปโกง
ยังมี สสอีกนะตะกี้แอนเห็นอีกนะ
คะแนนของเราอย่าให้เขาทำหายไปค่ะ
อาจจะเดินหลบอยู่นะคะ
ไปช่วยกันดูไปจับตาเฝ้าสังเกตการการนับคะแนนไปดูว่าหีบถึงขนส่งถึงเขตเรียบร้อยไหม
และเดี๋ยวก็ เห็นตอนแรกอยู่ตรงนี้ ใช่สสแบงค์สุพนัทนะคะก็กลับน่าจะกลับแล้วเนาะน่าจะแยกออกไปแล้วเนาะพี่ลิฟสวัสดีค่ะ
นะคะทุกคนช่วยกันได้ค่ะ ทุกคนช่วยกันได้นะคะ ขอให้การเลือกตั้งครั้งนี้จับตาดูให้มันโปร่งใส
พี่ปอนอยู่ตรงนู้น
นะคะ
เดินหาสสอยู่
ถ้าเราชนะเราก็ต้องชนะอย่างโปร่งใส
ก็
นะคะ
แอบดูหน่อยซิข้างหลัง
ขออาสากับประชาชนทุกคนด้วยช่วยกันดูนะคะช่วยกันจับตาดูแต่ก่อนที่จะไปด
ข้างหลังไม่มีนะคะ ก็เมื่อกี้นะคะ เหมือนูเห็นชะแวบชะแวบนะ
เราต้องจูงมือกันไปเลือกตั้งก่อน
อ๋อแต่ใช่ตอนนี้นะคะจริงๆแล้วก็คือสสหลายท่านเนี่ย
นะคะ หลายๆท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาตอนนี้
อาจจะต้องแบบคล้ายๆว่าต้องแยกตัวกลับบ้านกันแล้วนะทยอยกลับกันแล้วนะคะเพราะว่าจะขึ้นเครื่องกันเนาะเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะบางท่านก็ขับรถกลับกรุงเทพนะคะก็ หายไปหลายท่านแล้วนะคะสสวิโรจน์สสป๊อกกี้นะคะ เอ๊ะ <laughs> ขอโทษนะแล้วสสป๊อกก็ไม่อยู่แล้วเนาะอันนี้แอนเดินหานะคะก็เบื้องต้นก็ไม่เจอนะคะ
ผู้แทนราษฎร
ผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะคะเผื่อออกเสียงผิดนะคะออกเสียงชื่อผิดนะคะ
ที่จะมาพูดมาทำงานแทนคนพิษณุโลกเขต 1 วันที่ 15 กันยายนนี้ค่ะอย่าเพิ่งเบื่อ
ก็ตอนนี้ 4:10 น. นะคะอีก5 นาทีนะคะคุณพิธาก็ จะกลับแล้วนะคะ ก็แถวเหลืออีกไม่เยอะมากนะคะแถวเหลืออีกไม่เยอะมากเนาะเดี๋ยวให้ดูหน้าคุณพิธา
อย่าเพิ่งคิดว่า อีก 4 นาทีนะคะต้องขออนุญาตด้านล่างด้วยนะคะอีก4 นาทีนะคะตอนนี้ทีมงานเราตัดแถวแล้วนะคะทีมงานเราขออนุญาตตัดแถวแล้วนะคะ
อีกสักนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ จะปิดไลฟ์นะคะ พี่โฟกเบอร์1 นะคะ15 กันยานะคะกาเบอร์ 1
เดี๋ยวต้องขออนุญาตจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบเดินทางไปสนามบินนะคะ
วันเกิดคุณทีม
โอเค
รอบเลยนะจะได้ทันทุกคนนะครับ
นะคะ ขอย้ำอีกรอบนะคะ15 กันยายนนี้นะคะเราเลือกตั้งซ่อมสสเขตนะคะส
เราเจอพี่ทีมอีกทีก็วันที่ 6ที่ 7นะคะทุกคน
ส ผู้แทนราษฎรค่ะพิษณุโลกวันนี้ไม่มีพี่อ๋องแล้วไม่เป็นไร แต่เรามีโฟกณฐชนนท์โฟกณฐชนนท์เบอร์1โฟกณฐชนนท์จากพรรคประชาชนนะคะที่จะเข้ามาทำงานสานต่อการทำงานของหมออ๋องเดินหน้าต่อด้วยการทำงานแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวพิษณุโลกนะคะ
เจ้าหน้าที่เลยครับ
เราต้องช่วยกันค่ะ คนเดียวออกไปไม่ได้ต้องจูงมือกันไปเยอะๆค่ะ
ก็ตอนนี้ เหลือคิวอีกไม่มากนักแต่ก็ยังถือว่ามีจำนวนอยู่
จูงมือคนในบ้านไม่พอจูงมือคนข้างบ้านไปด้วย
ก็เลยจะต้องเริ่มถ่ายสองเริ่มถ่ายสองบ้างนะคะ
ถ้าคนข้างบ้านไม่ถูกกันมีกันสักคนหนึ่งก็ได้ ชวนกันไปเลือกตั้งก่อนนะคะเราต้องก้าวข้ามความขัดแย้งค่ะ ตอนนี้เป็นวลีฮิตก้าวข้ามความขัดแย้งไปก่อนถ้าข้างบ้านทะเลาะกันไม่เป็นไรวันนี้เราสงบศึกหนึ่งวันบอกว่าชวนกันไปออกไปเลือกโฟกก่อนแป๊บหนึ่งกลับมาเดี๋ยวค่อยตีกันใหม่
ท่านสองท่านได้เลยครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ยืนเป็นแถวหน่อยครับยืนเป็นแถวหน่อย
ทุกคนนะเร่งๆหน่อยครับ
เป็นต่อบ้าง
เร่งๆหน่อยนะ
นี้เลยครับ
เร็วครับเร็วครับได้ทันทุกคนนะ เชิญครับ มาครับมา กี่ท่านครับ ท่านเดียวนะน้องถ่ายได้ไหม
โอเคสำหรับใครที่สนใจจะเป็นอาสานะคะเฝ้าหน้าหน่วยเลือกตั้งเข้าไปที่ Facebook ของโฟกได้เลยอยู่ในโบรชัวร์นะใครยังไม่ได้โบรชัวร์ก็เดินขอโบรชัวร์จากทีมงานได้เลยนะคะ จากทีมงานได้เลยนะคะมีช่องทางการติดตามไปลงชื่อแสดงเจตจำนงไว้ได้เลยว่าอยากเป็นอาสาเฝ้าหน่วยเลือกตั้งให้โฟกนะคะใน Facebook นะคะใน Facebook โฟกได้เลยนะคะ
พี่ทิมจะมาอีกทีอาทิตย์หน้านะคะพี่ทิมจะมาอีกทีอาทิตย์หน้านะคะ
เสร็จแล้วหันขวาได้เลยจ้าเสร็จแล้วหันขวาได้เลยจ้า
ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวพี่ถามาอีกนะไม่ต้องห่วง
พี่ทิมพี่ทิมจะมาอีกเลยวันเกิดแล้ว
ได้ถ่ายแน่นอน
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่ทิมมาอีกแน่นอนนะคะ
แฟนๆบอกว่าสุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าค่ะพี่ทิม บอกให้แล้วนะคะ
เดี๋ยวพี่ทิมมาอีกแน่นอน
บอกให้แล้วค่ะทุกคน
ขอบคุณมาก
เนี่ยอย่างน้อย
ขอบคุณมากนะคะ
13ปลาใสใหญ่นี่ยังไงก็ต้องเจอกันนะคะ
บอกว่าส้มจะมาก็วันที่6ที่ 7 นะคะ เราก็บอกว่าฝาก birthday พี่ทิมล่วงหน้านะคะสุขสันต์วันเกิดพี่ทิมล่วงหน้านะคะวันที่5กันยาค่ะทุกคนวันนี้ก็
13 ปลาใสใหญ่ยังไงก็ต้องเจอกัน นะคะ
birthday ล่วงหน้าจากช่องของเรานะคะ
วันนี้ขอบคุณชาวพิษณุโลกทุกคนนะคะปรบมือให้ตัวเองดังๆด้วยนะคะ ทุกคนสุดยอดมากทุกคนสุดยอดมากนะคะ การหาเสียงของเรา
แล้วก็คนที่ท่านสุดท้าย
การหาเสียงของเรายังเดินต่อไปเรื่อยๆนะคะขอฝากด้วยวันนี้ใครหิ้วอะไรมาหิ้วกลับไปด้วยนะจ๊ะไม่ทิ้งขยะไว้ตรงนี้นะ
ท่านสุดท้ายมาแล้วค่ะทุกคน โอ้รักษาเวลาอีก1 นาทีขอบคุณมาก
ท่านสุดท้ายเดี๋ยวครับยังไม่จบครับยังไม่จบครับยังไม่จบครับท่านหนึ่งท่านสุดท้ายครับ
ใครหิ้วอะไรมาเอากลับไปด้วยนะคะเอากลับไปด้วยนะ
แต่ไม่ได้พักเลยจากราชบุรี
ไม่ทิ้งขยะไว้ตรงนี้นะคะไม่ทิ้งขยะไว้ตรงนี้นะคะใครเจอขยะก็ช่วยกันดูช่วยกันเก็บด้วยนะคะ
เดี๋ยวมาอีกคุณพิธามาอีก
วันนี้ชาวพิโลกเก่งมาก
เค
ทุกคนเก่งมากนะคะ กู๊ดบอยกู๊ดบอย
คุณโฟ
นะคะ
น้องโฟ
มัมมัมมัมเก่งมากนะคะแต่มัมมัมต้องเลือกตั้งด้วย
ค่ะ เบอร์โทรแอนเหรอคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณแทนพี่ทิมด้วยขอบคุณแทนโฟกด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวหมิวอาจจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปขึ้นเครื่องเช่นเดียวกันนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะพาแกนนำมาเจอทุกท่านเรื่อยๆแล้วเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะพิษณุโลกขอบคุณค่ะ
แอนค่ะแอน
ใช่
ใช่
เดี๋ยวเจอกัน มาเดี๋ยวจัดให้ค่ะ พี่ทีมโอเคโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย เรียบร้อยค่ะทุกคนแอดทำภารกิจสำเร็จนะคะ Happy Birthday ล่วงหน้าเป็นคนแรก
โอเคเรียบร้อย Happy Birthday ล่วงหน้าด้วยจาก TikTok พี่โฟกนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดูแลพี่ทีมดีๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เราส่งพี่ทีมขึ้นเครื่องกลับบ้านวันนี้ตรงเวลาเป๊ะเลยค่ะทุกคนไม่มีขาดไม่มีเกินหวังว่าพี่ทีมจะเดินทางด้วยสวัสดิภาพนะคะและอาทิตย์หน้านะคะเจอพี่ทีมใหม่นะคะส่วนจะเป็นที่ไหนนั้นติดตามช่องของแอดไว้ค่ะเราจะ
เรียบร้อยนะคะ
ติดตามกันแบบไม่กระพริบสายตาเลยค่ะและวันนี้เดี๋ยวเราจะรอลุ้น
ก็ bye bye ด้วยกันเนาะ
ไปด้วยกันนะคะว่า
bye bye เนาะก็คุณพิธาจะขึ้นเครื่องนะคะพร้อมกับทีมงานน่าจะกลับไปก่อนนะ
คุณแบงค์กลับแล้วใช่ไหม งานเยอะ
ก็จะรีบขึ้นเครื่องนะคะกลับบ้านนะคะ
ขอบคุณทุก
<laughs> กลับบ้านที่กรุงเทพนะ
โอ้ยไม่ได้หรอก พี่ทีมโอป้า โอป้าค่ะคุณพิธา คุณพิธา โอป้าบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวยังมี bye bye ยังมี bye bye
พี่ทีมบอกว่าพี่ทีมจ้าสวัสดีค่ะโทษนะคะเมื่อกี้ พี่ทีมกลับแล้วนะคะทุกคนพี่ทีมกลับแล้วนะคะ
ค่ะก็ขออนุญาต
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ